านซั่นตั่ว เจ้าเลือกบ่อยๆ เจ้าเลือกดีๆ ดีก็เลือกเที่ยเดียวเจ้าปล่อยเสือเข้าป่า เกิดมันไปโกงไปกินเฮ็ดให้เจ้าทุกข์คือเก่านี่ สกัดมันไว้ตัดตัดไฟแต่ต้นลมสิบ่ดีก็บ่ คือการกาโหวตโนนี่ มันเป็นการปฏิวัติประชาชนโดยถูกต้องตามกฎหมาย บ่มีผู้ใดมาจับเฮาเข้าคุกได้ เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย หนึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเขาเปลี่ยนแปลงแล้ว ประชาชนบ่โง่คือเก่าแล้วบ่กล้าให้เจ้าของทุกข์เจ้าของยากคือเก่าแล้ว ประชาชนอยากมั่งอยากมีอยากอยู่ดีมีสุข อยากเห็นประเทศชาติมั่นคงเกิดความสงบสุข ประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มื้อนั้นประชาชนสิมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้นประธานาธิบดีทรัมป์ที่ตั้งกองกำลังมาจัดการกับผู้นำของเฮาบ่มีผู้ใดเขากล้าเฮ็ด เพราะว่าประชาชนนี่ทุกประเทศทั่วโลกนี่เขาง้อประชาชนเขาบ่ได้ง้อผู้นำ เพราะว่าผู้นำก็คือตัวแทนประชาชน ประชาชนมันเป็นมดงานมันเป็นคนส่วนหลาย ถ้าเกิดมดล่ำมดมดลั่งคือมดแดงแตกคั่งนี่มันควบคุมบ่ได้ มันสิก่อเกิดอีหยังล่ะ เกิดต้านขึ้นมา ฉะนั้นน่ะถ้าประชาชนรวบรวมสามัคคีกัน ตัดสินใจปฏิวัติประเทศไทย โดยบ่ต้องไปเสียเวลา ไปนอนอยู่กับดินกินกับหญ้า เสี่ยงผิดต่อกฎหมาย ก็คือการเข้าคูหากาโหวตโน หรือเลือกนักการเมืองใหม่ๆเข้าไป ไอ้พวกเก่าที่เฮาบ่เอา มันก็เฮ็ดให้คนพวกใหม่ที่เข้ามาที่ได้ก็ขยาดคือกัน เอ๊ะสาเหตุที่คนเก่าสอบตกประชาชนกาโหวตโนนี่ก็ย้อนมันมีพฤติกรรมจั่งซี้ ต่อไปเฮาสิได้นักการเมืองที่มีความละอายใจ มีสปิริต เฮ็ดหยังผิดนิดๆหน่อยๆสิลาออก ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ก็เคยได้ยินตั่ว